โอ้นี่นา อะไร
สาว
อืม เป็น เป็นอะไรครับ?
พี่สาวค่ะพี่สาวคนตาย
เสียใจมากไหมครับแม่ครับ?
เสียใจเสียมาก
อืม
ตกใจมาก
อืม วันวันเกิด
เพราะหลาน
ครับ วันเกิดเหตุท่านบอกว่าจะพากันไปไหนครับ?
ไปเที่ยวอุบล
ไปเที่ยวอุบล
ค่ะ
อืม จะไปเที่ยวที่ไหน?
ก็ถ้าลูกหลานไปเที่ยวอุบลรู้จักยังไงก็ไม่รู้ไปอีกก็ไม่รู้เขาว่า
อืม
ลูกเอ้ยพรุ่งนี้พาไปเที่ยวอุบล
ใครบอกครับ?
พ่อเขา
พ พ่อเสงี่ยมใช่ไหม
ค่ะ
บอกลูกๆ
ค่ะ
อ๋อ ว่าจะไปเที่ยวอุบล
ค่ะ
อ๋อ นะฮะ
จะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ลูกสาวอย่ายินบ้านนะ
ลูกสาวคนที่ สองใช่ไหม
คนที่สอง
ที่ ที่วันเกิดเขาใช่ไหม?
วันเกิดเขาจ้ะ
อ๋อ
ไปซื้อโทรศัพท์อย่างเดียว
จะไปซื้อโทรศัพท์
จ้า
โทรศัพท์ให้ใครครับ?
ให้ลูกสาวคนที่สองนี่แหละ
อ๋อ ที่วัน วันเกิดเขาใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ เลยจะพากันไปเข้าอุบล
เรา จ้า
อืม เลยเลยได้เข้าไป
ก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
มันก็มี มีเกาะใหญ่ๆสูงๆ barrier อยู่ ก็ผ่อนคลายในดวงใจให้ระวัง ถ้าเราไปเครียดไป อ๋อครับครับใน รับสารภาพว่าเขาเขาหลับในเขาวูบนะครับเขาวูบ
อืม
คือเขาดื่มตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนเช้ามาเขาก็เพราะว่าเขาดื่มเพียงเพียงเป๊กเดียวแค่นั้นแหละนะครับถ้าเขามีใบขับขี่ก็ก็ถือว่าเป็นคนไม่เมาเพราะวัดได้
อืม
สี่สิบเก้า มิลลิกรัมแต่ว่าเขาไม่มีใบขับขี่
อืม
นะครับ ใครไม่มีใบขับขี่แม้ดื่มนิดเดียวก็ต้องถือว่าเมา กฎหมายยี่สิบเกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนอายุยังไม่ครบยี่สิบปีคนที่ไม่มีใบขับขี่ใบขับขี่ชั่วคราวอะไรพวกนี้ ครับ
ครับผม
จะต้องหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ให้มากที่สุด
ครับผม
ครับแต่ถ้าใครมีใบขับขี่นั้นเขาก็อาจจะเพิ่มให้อีกว่าไม่เกินห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ก็ เขาก็ดำเนินคดีทุกข้อหา
เขารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาไหมครับ
ครับ อ่าครับจากการสอบสวนเขาเขารับรับอยู่แล้วนะครับ
ทุกข้อกล่าวหาใช่ไหมครับ
ครับครับผม
ครับผม
คดีนี้นะครับพนักงานสอบสวนนะครับได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับทุกอย่างนะครับต้องพยานบุคคลนะครับเราก็ได้สอบไปแล้วประมาณ สิบปากนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็รอผล ตรวจชันสูตรบาดแผลของผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็ของ ชันสูตรศพนะครับมาประกอบสำนวนการสอบสวนนะส่วนผู้ต้องหาเราก็ได้มีการแจ้งข้อหามีการดำเนินคดีในการปล่อยชั่วคราวไปในชั้นสอบสวนนะครับซึ่งเราได้ประสานกับทางบริษัทกลางนะครับบริษัทคณะกรรมการคุ้มครองผู้ประสบภัยแถวรถศรีสะเกษนะครับได้ประสานงานเกี่ยวกับสินไหมทดแทนเกี่ยวกับ ศพของผู้ตายทั้งห้าศพนะครับณขณะนี้ทราบว่าจะได้ศพรับ หนึ่งล้าน ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับรวมทั้งหมดห้าศพนะครับก็จะได้ ประมาณเจ็ดล้านห้าแสนบาท เศษๆนะครับ